ต่อในข้อที่2นะคะ เขาบอกว่าให้เราหาค่า k ที่ทำให้6เนี่ยเป็นคำตอบ1ของสมการนะคะ นั่นหมายความว่าโจทย์ต้องการให้เราทราบค่าของ k k คืออะไร k ก็คือค่าของตัวแปรนะคะ ตัวแปร1ตัวนะคะที่เป็นตัวเลขนะคะ โดยการที่เขาบอกว่าที่ทำให้6เป็นคำตอบ1ของสมการนะคะ คำว่าคำตอบ1ของสมการหมายความว่าเราจะต้องแทนตัวแปร x เป็นเลข6แล้วก็ไปหาค่าของตัวที่เราไม่ทราบค่าในที่นี้ก็คือค่า k แค่นั้นเองนะคะอ่ะวิธีการทำครูยุบอันนี้ก่อนนะ หนูก็เขียนแค่ว่าข้อ 2.1 นะคะกำหนด x เท่ากับ 6 หา k จาก หนูก็ลอกสมการมา โดยที่เราต้องเปลี่ยนค่า x เป็นเลข 6 นะคะ จาก k คูณ 6 ยกกำลังสอง มันเป็น x ยกกำลังสอง หนูเปลี่ยนเป็น 6 ยกกำลังสองนะ ลบ 25 ปิดวงเล็บ เท่ากับ 3 คูณ 4 คูณ 6 บวก 1 แล้วก็อะไรเนี่ย บวก 1 ปิดวงเล็บ บวกไม่พอครูมาต่อข้างล่างนะคะ บวก ในวงเล็บ 6 ลบ 4 อ่ะ จากตรงนี้ทำยังไงนะคะ ก็ทำทีละช็อต ช็อตแรกก็คือ k คงที่เดิมไว้ 6 ยกกำลังสอง 6 ยกกำลังสองก็คือ 6 คูณ 6 ได้ 36 ลบ 25 1 วงเล็บ เท่ากับ ช็อตด้านในคือตัวนี้ 3 คูณ 4 คูณ 6 เอาวงเล็บด้านในก่อน เอา 4 คูณกับ 6 6 คูณ 4 ได้ 24 ก็จะเป็น 3 คูณ 24 บวก 1 ปิดวงเล็บ บวก 6 ลบ 4 ก็เหลือ 2 เท่ากับ 3 คูณในวงเล็บคือ 24 บวก 1 24 บวก 1 คือ 25 25 คูณ 3 ได้ 75 75 บวก 2 ได้ 77 โอเคนะ ทวนเองอีกรอบหนึ่งนะคะ ถัดไปฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือ 36 ลบ 25 ก็จะเหลือเท่าไหร่วะ 11 ถูกไหม 11 k ในวงเล็บ 11 เพราะว่า 25 30 อีก 6 นะถูกละ 11 ก็เป็น 11k เวลาเขียนให้เขียนตัวเลขขึ้นก่อน 11k เท่ากับ 77 เพราะฉะนั้น k ตัวเดียวก็เท่ากับ k ตัวเล็กนะ k ก็เท่ากับ 77 หาร 11 k ก็เป็น 7 จบข้อที่ 2.1 ถัดไป 2.2 พอเขียนหรือเปล่านะ ครูขอขยับอันนี้ลงก่อน ปึ๊บ อ่ะ ข้อที่ 2.2 ครูขยับมาตรงนี้นะคะ มันไม่พอเขียนแน่ๆแหละ 2.2 2.2 ก็เหมือนเดิมก็คือกำหนด x เท่ากับ 6 หา k กำหนด x เท่ากับ 6 หา k จากโจทย์ข้อ 2 คือ 5k คูณ k ลบ 1.2 มองโจทย์ดีๆนะ 1.2 ตัวแปร x ปิดวงเล็บ เท่ากับ 7 คูณ 3 ลบ k ยกกำลัง 2 และถึงปิดวงเล็บ อ่ะ แทนค่า x ทุกตัวด้วย 6 ก็จะเป็น 5k คงสภาพเดิม คูณ k ลบ 1.2 เปลี่ยน x เป็น 6 ก็คูณ 6 ปิดวงเล็บ เท่ากับ ฝั่งนี้เหมือนเดิม ก็จะเป็น 7 คูณ 3 ลบ k ยกกำลัง 2 ปิดวงเล็บ อ่ะ มาดูทีละข้าง เอาด้านในก่อน 1.2 คูณ 6 ก็คือ ถ้าครูคิดครูจะคิดเป็นเลข 12 12 คูณ 6 72 แล้วใส่จุดตรงกลาง มันจะได้เป็น 5k คูณ k ลบ 7.2 ปิดวงเล็บ เท่ากับ 7 คูณ 3 ลบ k ยกกำลัง 2 ทำไงว่าจะได้ค่า k คูณกระจายเข้าด้านในให้หมดทุกตัว เอา 5k คูณ k เอา 5k คูณลบ 7.2 ครูขยับอันนี้ไป 5k คูณ k ได้ 5k กำลัง 2 5k คูณกับ 7.2 ก็เหมือนกับ 5 คูณกับ 72 ก็ 72 ตั้งคูณ 5 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 5 7 35 ทด 1 เป็น 36 เติมจุดก็เป็น 36 แสดงว่า 7.2 คูณ 5 ได้ 36 ก็จะเป็นลบ 36 อย่าลืมเติมตัว k เท่ากับฝั่งนี้เหมือนกัน 7 คูณ 3 21 ลบ 7 k ยกกำลัง 2 ทันนะอ่ะ พอได้แบบนี้ k อยู่ฝั่งเดียวกัน ย้ายมันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน บวกลบกันให้เสร็จ ถ้าเป็นครูนะ ครูจะเอาตัวนี้ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าจากลบจะกลายเป็นบวกนะคะ เอามาอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะ มันก็จะได้เป็น 5k กำลัง 2 บวก 7k กำลัง 2 ได้เป็น 12k กำลัง 2 ลบ 36k แล้วก็เอาตัวนี้มาอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็จะเป็นลบ 21 ส่วนฝั่งขวาก็เท่ากับ 0 พอมองภาพออกเนาะ พอมันเป็นแบบนี้เสร็จแยกเป็น 2 วงเล็บ เพื่อที่เราจะหาค่า k ให้ได้ อะไรว่าคูณกันได้ 12 บวกลบกัน โทษทีไม่ใช่คูณกันได้ 12 ตัวหน้าคือ 12k กำลัง 2 ลบ 36k ลบ 21 หาตัวเลขที่กระจาย 12 ออกก็ถ้าครูลองนะ พอมองตัวนี้เป็นตัวน้อยตัวใกล้เคียงกัน ก็แยกเป็น 4k กับ 3k หาตัวเลขที่คูณกันได้ 21 บวกลบกันแล้วได้ 36 อะไรที่คูณกันได้ 21 7 คูณ 3 ใส่ไปมั่วๆก่อน 7 กับ 3 ได้ 7 คูณ 3 ได้ 21 4 กับ 3 เป็น 12 ถ้าเอา 12 บวกกับ 21 ผลลัพธ์มันไม่ได้ 36 แสดงว่าใส่ 7 ใส่ 3 ไม่ได้ สลับที่กัน ใส่ 3 ใส่ 7 มันก็ต้องลองเงี้ยแหละนะคะ ใส่ 3 ใส่ 7 อ่ะ ลอง 3 คูณ 3 เป็น 9 k 4 7 28 k 28 บวก 9 28 บวก 9 28 29 30 37 ถูกไหม ไม่ได้ 36 อีก ถูกปะ มันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่ แสดงว่าเราจะขยับตัวนี้เป็น 3 กับตัวนี้ไม่ได้ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ใช้ 12 ไม่ได้ อะไรน่ากระจาย 12 ได้อีก ลองเป็น 6 กับ 2 k ดูสิ ลองกว่าจะได้ เพราะครูคิดพร้อมเธอเนี่ยแหละ 6 2 12 k ทำไงให้ได้ 21 7 3 3 7 21 1 เอาอะไรดี ครูลอง 21 กับ 1 เลย ได้ไหม 21 2 เป็น 42 ลบ 6 ไม่ได้ ได้ไหม ลองนะ กับ 1 21 กับ 2 เป็น 42 6 กับ 1 ได้ 6 ทำให้เหลือติดลบ 36 ก็คือเอา 42 ลบออกไป 6 ก็เหลือ 36 ไหม 36 บวก 6 ก็คือ 42 เนาะ อ่ะ เพราะนั้นก็จะเป็นลบ 21 บวก 1 ปึ๊บ ลองคิดดูนะ อ่ะ มันก็ได้แบบนี้ จับมันเท่ากับ 0 แล้วก็แยกเป็น 6k ลบ 21 เท่ากับ 0 หรือ 2k บวก 1 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น k ตัวเดียวก็เท่ากับจากลบ 21 ก็เปลี่ยนเป็น 21 ส่วน 6 หรือ k เท่ากับลบเศษ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้น k ในข้อที่ 2.2 ก็จะมี 2 คำตอบคือ 21 ส่วน 6 กับเศษ 1 ส่วน 2 นะคะ อ่ะ ในกรณีของ k ที่เป็น 21 ส่วน 6 หนูดูนะ เราสามารถที่จะเอาตัวเลขตัดทอนได้ไหม ถ้าเราใช้สูตรคูณแม่ 3 เป็นตัวหารนะคะ มันก็จะหารเป็น 3 1 3 3 2 6 3 7 21 เพราะนั้นจริงๆแล้วจะต้องตอบว่า k เท่ากับ 7 ส่วน 2 หรือ k เท่ากับลบ1ส่วน2 ถ้าหารต่อได้หาร ถ้าหารต่อไม่ได้ติดไว้ที่เป็นเศษส่วนแบบนั้นนะคะ โอเค จบในแบบฝึกหัดที่2 ข้อที่2 ถัดไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของการแก้สมการเหมือนเดิม แต่เราจะใช้วิธีการของเขาเรียกวิธีการของค่ารากที่2 เดี๋ยวครูขยายรูปแป๊บนึงนะ อ่ะ นะคะ มันจะอยู่ในหน้าที่ 177 178 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูเพิ่มหน้าก่อน หน้าไม่พอ โอเค อ่ะ ชุบ สักครู่ สักครู่ อ่ะ นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยใช้วิธีรากที่2 ซึ่งเราเนี่ยเรียนมาแล้วการถอดค่าราก การหาค่ารากที่2นะคะ อย่างในตัวอย่างอันนี้นะคะ เขาบอกว่าแนวคิดสำคัญเรื่องของการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยวิธีรากที่2เนี่ยจะใช้สมบัติของจำนวนจริง ที่กล่าวว่าเมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ หรือ 0 รากที่2ของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง2แล้วได้ a จึงกล่าวได้ว่าถ้า x ยกกำลัง2เท่ากับ d เมื่อ d มากกว่าเท่ากับ0แล้ว a เท่ากับ root d หรือ a เท่ากับลบ root d ก็คือหมายความว่าในกรณีที่เป็นค่ารากที่2อย่างเช่น โจทย์เขาให้มาคือ x ยกกำลัง2ลบ25เท่ากับ0เราก็ย้ายข้างไปปกติก็จะเป็น x กำลัง2เท่ากับ25จากบวกไปโทษทีจากลบไปบวกนะคะ พอได้เป็นแบบเนี้ยเราจะหาค่า x ตัวเดียวนะคะ ให้หนูใส่ค่ารากครอบที่ 25อ่ะ ซึ่งรากที่2ของ25ก็คือ5แต่ค่ารากที่2ของจำนวนจริงต้องมี2ค่าเสมอก็คือที่เป็นค่าบวกกับค่าลบนะคะ เพราะนั้นเวลาเราสรุปคำตอบเราต้องตอบว่า x เท่ากับ 5 หรือ x เท่ากับลบ5อ่ะอย่างเช่นในตัวอย่างที่ 1 ดูนะ แก้สมการ x กำลังสองเท่ากับ27เราเป้าหมายของการแก้สมการทั่วๆไปที่เราเรียนมาหมดแล้ว ก็คือต้องหาค่า x ให้ได้ แต่ในโจทย์เนี่ยมันเป็น x กำลังสอง ถ้าเราจะหาค่า x ให้ได้ เราก็ต้องใส่ค่ารากครอบที่ 27 แล้วก็เติมบวกเติมลบด้านหน้า เพราะว่ารากที่ 2 ต้องมี 2 ค่า ก็เป็นรากที่ 2 ของ 27 ซึ่งรากที่ 2 ของ 27 เนี่ยนะคะเขาก็กระจาย 27 ออกเป็น 9 คูณ 3 หรือที่เมื่อก่อนที่ครูเคยสอนนะคะ ก็คือรากที่ 2 ของ 27 เกิดจาก 3 คูณ 3 คูณ 3 จำได้ไหม 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 3 27 ถ้ามีซ้ำกัน 2 ตัวให้ดึงมาไว้ด้านหน้า มันก็เลยกลายเป็นตัวนี้ก็คือ3 รูท 3 ค่ารากที่ 2 มี 2 ค่าเสมอก็ใส่บวกกับลบต่อท้าย โอเคเนาะอ่ะประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างแรก กับตัวอย่างที่ 5 ที่ครูยกมาให้ดูนะคะขยายสักครู่ ในตัวอย่างที่ 5 ถ้าเราเจอโจทย์ประมาณนี้ ก็คือ 4x ยกกำลัง2บวก5เท่ากับ 0 คำสั่งคือให้แก้โดยใช้เป็นค่ารากที่ 2 เราก็ปรับ 5 ไปเหมือนเดิม จากบวกก็เป็นลบ 5 พอได้แบบนี้เสร็จติด 4 ข้างหน้าใช่ไหม เอา 4 ย้ายจากคูณไปหารได้เป็นตัวนี้ แต่เวลาที่เราจะหาคำตอบนะคะ มันจะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับลบ5ส่วน4ใช่ไหมลูก ลบ5ส่วน4ซึ่งถ้าเราใส่ค่ารากเข้าไป x กำลังสองเท่ากับลบ5ส่วน4เราไม่สามารถใส่ค่ารากแบบนี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารากที่2ข้างในเนี้ยจะติดค่าลบไม่ได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากจำนวนจริงใดๆยกกำลังสองแล้วจำนวนต้องเป็นบวกหรือ0ดังนั้นไม่มีจำนวนจริงใดที่ยกกำลังสองและได้ผลลัพธ์เป็นตัวนี้ นั่นคือสมการตัวนี้ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะคะ ถ้าได้เป็นติดลบ มันจะตอบว่าไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริง สมการตัวนี้ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงอ่ะดูนะคะในแบบฝึกหัดที่ 3 เพราะว่าเราอาจจะเหลือเวลาเรียนน้อยลงนะคะครูก็เลยพยายามอัดให้พวกเราก่อน ในแบบฝึกหัดที่ 3 คำสั่งยังเหมือนเดิมคือขึ้นต้นด้วยคำว่าแก้สมการ แต่โจทย์จะเห็นว่ามันไม่สามารถที่จะใช้วิธีการแยกตัวประกอบได้หรือดึงตัวร่วมได้ เพราะมีแค่ตัวแปร x กับตัวเลข อย่างโจทย์ที่ผ่านมามันจะเป็น x ยกกำลังสองลบ 6x มันสามารถดึงตัวร่วมได้ถูกไหม เพราะหน้าก็มี x หลังก็มี x แต่อันเนี้ยหน้าก็เป็นตัวแปรหลังก็เป็นตัวเลข มันดึงตัวร่วมไม่ได้ หรือแยกตัวประกอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการหาค่ารากนะคะ อ่ะ ข้อที่ 1 หนูก็เขียนแค่ว่าแบบฝึกหัดที่ 3 แบบฝึกหัดที่ 3 ข้อที่ 1 ก็จะเป็น x ยกกำลังสองลบ 6 เท่ากับ 0 ใช้วิธีการหาค่ารากหนูก็วิธีทำ x ยกกำลังสองเท่ากับจากลบ 6 ย้ายฝั่งไปก็เป็น 6 บวก 6 ก็เป็น 6 เนาะ เราจะหาค่า x กำลังสอง แล้วก็เขียนแค่ x ตัวเดียว แล้วก็ไปครอบที่ รูท 6 x กำลังสองมี 2 ค่าก็ใส่บวกกับลบ จบ สรุปคำตอบคือ x คือลบ รูท 6 หรือ รูท 6 ตอบ 2 คำตอบนะคะ ใช้คำว่าหรือเสมอ อ่ะ โอเค จบแค่นี้ ยกกำลังสองก็ให้หมดไปก็ใส่ค่ารากครอบ อ่ะ ถัดไปข้อ 2 ข้อ 2 โจทย์เป็น 3 x ยกกำลังสองเท่ากับ 57 ว้าว อ่ะ กรณีข้อนี้นะคะ มันอยู่ฝั่งนี้แล้ว หน้าที่ของเราคือย้าย 3 จากคูณไปหารก็จะเป็น x กำลังสองเท่ากับ 57 หาร 3 3 หาร 57 ได้ไหม ลองดู 3 1 3 3 2 6 3 1 3 เหลือเศษ 2 3 อะไรน่าได้ 27 3 7 21 3 8 24 3คูณ 9 27 ถูกไหม ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น x ยกกำลัง2เท่ากับ 19 โอเค อ่ะ พอได้แบบนี้ อะไรนะเหลือ x ตัวเดียวใส่แม่งไปก่อน x ยกกำลังสองใส่ square root ครอบที่ 19 มี 2 ค่าใส่บวกใส่ลบ คำตอบเขียนเหมือนเดิมคือ x เท่ากับ root 19 กับลบ root 19 เพราะว่าแยกอีกไม่ได้แล้ว root 6ก็เหมือนกัน เพราะว่ามีแค่2คูณ3ได้6 19 ก็มีแค่1คูณ19 ก็จบแค่นี้ อ่ะ ถัดไปข้อ 3 ครูดึงอันนี้ลงมาก่อน ชุบ ให้มันอยู่ข้างใต้จะได้มองง่ายหน่อย อ่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 โจทย์คือ x ยกกำลังสองเท่ากับ 27 อ่ะ ก็ทำเหมือนเดิม x ตัวเดียวเท่ากับใส่ square root ครอบ 27 ถูกไหม อ่ะ square root ของ 27 เราเคยเรียนมาแล้ว ที่ให้เราแยกเป็นเหมือนกิ่งก้านใบอ่ะ ก็คืออะไรหน้าที่หาร 27 ลงตัว ก็คือ 9 กับ 3 ถูกไหม 3 คูณ 9 ได้ 27 เอา 3 ไปหาร ใส่ 3 ใส่ 9 แยกออกมาอีกก็เป็น 3 กับ 3 เพราะนั้น 27 ก็คือ 3 คูณกัน 3 ตัว มันก็คือแบบนี้ รูทของ 3 คูณ 3 คูณ 3 รากที่ 2 หมายความว่าจะต้องมีตัวเลขที่หน้าตาเหมือนกัน 2 ตัว จับคู่กันถึงจะยกมาไว้ด้านหน้าวงด้านหน้าของ square root ได้ มันก็เลยได้เป็น 3 root 3 3 2 ตัวดึงมาไว้ข้างหน้า 1 ตัว ข้างในเหลือ root 3 อยู่ แต่ค่ารากที่ 2 ต้องมี 2 ค่า ก็ใส่บวกใส่ลบ ถามว่าครูคะ ถ้าหนูขี้เกียจคิด ตอบตัวนี้ได้ไหม หนูก็เติมแค่บวกกับลบ ตอบได้ คำตอบค่าเท่ากัน แต่เวลาที่เป็นช้อยตัวเลือกมันจะไม่มีรูท27 เพราะเขาต้องการผลลัพธ์สุดท้ายก็คือบวกลบ3 รูท3นะคะ อ่ะ ถัดไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 โจทย์ให้มาคือ x ยกกำลังสอง เท่ากับ 16 ส่วน 25 ข้อนี้เป็นข้อที่พิเศษนิดนึง มันพิเศษตรงไหนนะคะ เนื่องจากว่า 16 กับ 25 เนี่ยนะคะ เวลาที่เราทำก็คือเขียนเหมือนปกติก็คือ x เท่ากับ ใส่ square root ครอบ 16 ส่วน 25 นะคะ เนื่องจาก 16 ตัวนี้นะ มันเกิดจาก 4 คูณ 4 4 คูณ 4 ได้ 16 มันก็คือ 4 ยกกำลัง 2 25 ก็คือ 5 คูณ 5 เท่ากับ 5 ยกกำลังสอง เราสามารถเขียนในค่ารากที่ 2 ตรงนี้เป็น 4 ยกกำลังสองส่วนด้วย 5 ยกกำลังสองได้ นะคะ เพราะว่ากรณีข้อนี้คือมันสามารถยกกำลังสองแล้วได้ตัวเลขเป็น 16 ทั้งคู่ เวลาที่เราจะถอด square root จำได้เนาะ คราวที่แล้วที่ครูสอนวิธีคิดลัด ข้างบนยกกำลังสอง ด้านล่างยกกำลังสอง ตัดออกจากค่ารากที่ 2 ได้ เพราะเราใช้คุณสมบัติที่บอกว่าถ้าค่ารากเหมือนกัน 2 ตัวดึงมาไว้ข้างหน้านะคะ มันก็คือเหลือข้างในเป็น 0 ก็เหลือแค่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ 4 ส่วน 5 แล้วถามมาครูแล้วมีบวกมีลบไหม ลองดูว่ามีบวกมีลบไหม สักครู่ ในกรณีของข้อนี้ก็เหมือนเดิม เราก็ต้องใส่ค่าที่เป็นค่าบวกค่าลบอยู่แล้ว เพราะว่า ถึงมันจะเป็นลบ4คูณกับลบ4มันก็ได้เป็น ลบ4ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม มันก็มีค่าเท่ากันนะคะ เพราะนั้นมันได้ทั้งสองตัวก็คือค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบ เราก็สรุปคำตอบนะครูเขียนให้ชัดขึ้นก็คือ x เป็นลบ4ส่วน5หรือ x เท่ากับ4ส่วน5เหมือนกับข้ออื่นๆ โอเค อ่ะ ถัดไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 โจทย์เป็น 5x ยกกำลังสอง ลบ64ข้อนี้นะ 5x ไม่ใช่เขียนแบบนี้ 5x ลบ2 5x ลบ2ทั้งหมด